สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เปิดศึกโฆษกเพื่อไทยอัดประยุทธ์ทำร้ายกระบวนการยุติธรรม ทิพานันปกป้องนายสุดชีวิต เพื่อไทยอัด 7 ปีประยุทธ์ปฏิรูปตำรวจล้มเหลว พังตั้งแต่หัวยันท้าย ทำร้ายกระบวนการยุติธรรม ละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรง ทิพานันชี้ โฆษกเพื่อไทย ยกปม ผู้กำกับโจ้ ดิสเครดิต บิ๊กตู่ โยงกดดัน ตำรวจ ยั่วยุผู้ชุมนุม ก่อนม็อบ 29 สิงหาคม นางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการจับกุมพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ ซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติด จนเสียชีวิตนั้น ถือเป็นการฉายภาพตอกย้ำความรุนแรง ที่เจ้าหน้าที่รัฐทำกับประชาชน ทั้งที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 155 ประเทศ ที่เข้าร่วมให้สัตยาบันต่ออนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการทรมานและการกระทำอื่นๆที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีแล้วหากแต่ยังเกิดความรุนแรงซ้ำรายวัน ทั้งการสลายการชุมนุมที่ขัดต่อหลักสากลอย่างชัดเจน การซ้อมทรมานหรือการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่รัฐอีกหลายกรณีที่ไม่ปรากฏเป็นข่าว ทั้งหมดคือความล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.ที่เคยประกาศในตอนยึดอำนาจว่าการปฏิรูปตำรวจเป็นภารกิจสำคัญ แต่ถึงตอนนี้ยังนับหนึ่งไม่ถึงร้อย ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการหลายชุดพลเอกประยุทธ์ที่กุมอำนาจทุกอย่างเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ กตช.ประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ กตร.ซึ่งกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สตช.แต่ไร้น้ำยา ผู้นำแบบนี้เสมือนยิ่งส่งเสริมให้ข้าราชการยิ่งกล้ากระทำความผิดบ่อยครั้งจนเกิดการทุจริตคอร์รัปชันวิ่งเต้นคดีในหมู่ข้าราชการเมื่อเกิดกรณีผู้กำกับโจ้ยิ่งทำให้นึกถึงคำพูดที่ว่านิ้วไหนร้ายตัดทิ้งคงไม่พอแม้คนในรัฐบาลได้ออกมายืนยันในวันนี้ว่าพลเอกประยุทธ์จะเร่งปฏิรูปองค์กรตำรวจด้วยการออก7มาตรการเร่งด่วนแต่สิ่งที่ต้องทำคือการยุติอำนาจฉ้อฉลในระบบราชการทั้งหมดที่กำลังเบ่งบานต้องรื้อถอนวัฒนธรรมองค์กรให้ปลอดการใช้เส้นสายซื้อขายตำแหน่งยุติการซ้อมทรมานการรีดไถเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยสามารถปฏิเสธคำสั่งที่มิชอบได้ ทุกครั้งเมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นพลเอกประยุทธ์จะขึงขังสั่งการเพราะกระแสสังคมกดดันอย่างกรณีกราดยิงที่โคราชเมื่อต้นปี 63 ทั้งขบวนการมีใครต้องรับผิดชอบถูกลงโทษหรือยังหลายเรื่องหายเข้าไปในกลีบเมฆเละเทะทั้งระบบเพราะผู้นำไร้ประสิทธิภาพและไม่มีศักยภาพควบคุมดูแลได้แล้วประชาชนจะหวังพึ่งอะไรได้จากข้าราชการและรัฐบาลแบบนี้นางสาวอรุณีกล่าว ล่าสุดนางสาวทิพานัน ศิริชนะประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอดีตรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีนางสาวอรุณี กาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีใช้เวลา 7 ปีปฏิรูปตำรวจล้มเหลวจากกรณีเกิดคดีของพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลหรือโจ้เค้นสอบทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิตว่าบ่อยครั้งที่โฆษกพรรคเพื่อไทยแสดงความคิดเห็นสะท้อนตรรกะที่ผิดเพี้ยนพยายามบิดเบือนเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสังคมดิสเครดิตนายกรัฐมนตรีไม่เข้าใจโครงสร้างของการบริหารหรือจงใจเชื่อมโยงเพื่อดิสเครดิตทางการเมืองนางสาวทิพานันกล่าวว่าทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ได้ผลักดันการปฏิรูปตำรวจอย่างเป็นรูปธรรมในเชิงโครงสร้างและนโยบายเพื่อสะสางปัญหาต่างๆในหลายๆเรื่องโดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาขณะนี้อยู่ในชั้นการพิจารณาของคณะกรรมาธิการร่วมรัฐสภาจะเห็นว่าในส่วนอำนาจของฝ่ายบริหารงานไม่ได้เตะถ่วงรีรอใดๆทั้งสิ้นและพลเอกประยุทธ์มีความจริงใจในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมห่วงใยและป้องกันความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเป็นที่น่าสังเกตว่าโฆษกพรรคเพื่อไทยพยายามโยงคดีที่เกิดขึ้นกับการปฏิบัติหน้าที่เผชิญเหตุการณ์กระทำผิดกฎหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นการพยายามจับแพะชนแกะที่มั่วที่สุดยังสะท้อนเจตนาแอบแฝงที่ไม่ชอบมาพากลเหมือนจงใจสร้างแรงกดดันให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและยั่วยุกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนที่จะมีการชุมนุมในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ใช่หรือไม่ พรรคเพื่อไทยต้องระมัดระวังการแสดงความเห็นของโฆษกพรรคเพื่อไทยที่อาจเข้าข่ายสนับสนุนการชุมนุมให้กระทำผิดกฎหมายหรือใช้ความรุนแรงหรือไม่เห็นด้วยนางสาวทิพานันกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ